มาอ่านต่อนะครับ นี้เขามาถึงตรงนี้เนาะ เขาบอกว่า มันยากนะ ที่จะเปรียบเทียบแบบตรงๆนะ เปรียบเทียบระหว่างเวอร์ชันปี สองพันสิบหก กับปี สองพันสิบเก้า นะครับ เปรียบเทียบค่านี้ครับ ค่า ค่าที่กำหนดสำหรับ การใช้พลังงานที่ระบบเชิงกลนะครับ เขาบอกว่าโอ้มันยากนะที่จะเปรียบเทียบค่า เอ็ม แอล ซี ที่กำหนดไว้ใน เวอร์ชันปี สองพันสิบหก กับ สองพันสิบเก้า แบบตรงๆนะ เหตุผลหนึ่งนะครับ partly คือบางส่วนนะเหตุผลบางส่วนนะก็คือ เป็นเพราะว่า ไอ้ standard ในเวอร์ชันปี สองพันสิบหก เนี่ย มันมี ชุดของค่าที่กำหนดอะสำหรับ data data center ทุกขนาดนะครับ all size of data center แต่พอมาเป็นเวอร์ชัน สองพันสิบเก้า เนี่ย มาตรฐานเนี่ย มันแยกเนาะมันแยก differentiate มันแยกนะครับ ระหว่าง data center ขนาดเล็กกับขนาดใหญ่นะครับ ซึ่ง เล็กใหญ่เนี่ยเขาแยกกันด้วยกำลังไฟฟ้าที่ใช้นะครับ คือ สามร้อย กิโลวัตต์นะครับ threshold ก็คือ ตัวเลขที่เป็นตัวตัดเป็นตัวแบ่งนะครับ อย่างอันนี้ก็เป็นตัวแบ่งว่าอันไหนที่เรียกว่าเล็กหรือใหญ่นะครับ แบ่งกันที่ สามร้อย กิโลวัตต์ สำหรับ Data Center ขนาดเล็กเนี่ย เวอร์ชันปี สองพันสิบเก้า เนี่ย ค่า เอ็ม แอล ซี ที่กำหนดเนี่ย มันจะมีค่า ต่ำกว่า เวอร์ชันปี สองพันสิบหก อยู่ประมาณ สิบสี่ถึง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในขณะที่สำหรับ Data Center ขนาดใหญ่เนี่ย ค่ามันจะต่างกันเยอะมากเนาะ ยี่สิบแปดถึงหกสิบ นะครับ นะต่ำกว่า อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ climate zone ด้วยนะครับ อันนี้ก็อ้างอิงไปที่ table สอง ก็ไปดูกันเลยนะครับ ถ้าดู table แล้วจะ จะจะเห็นภาพมากขึ้นนะครับ อ่ะ table สอง โอ้ table ใหญ่ไป อ่าดูจั่วหัวนิดนึง หัวบอกว่า อันนี้เป็นการเปรียบเทียบนะครับ ค่า maximum นะครับ เป็นค่า เอ็ม แอล ซี เฉลี่ยทั้งปีนะครับ สูงสุดนะครับ เปรียบเทียบกันระหว่าง ค่าของปี สองพันสิบหก กับ สองพันสิบเก้า นะครับ แล้วก็หัวตารางก็จะมีแบ่งเป็น small data center นะครับ น้อยกว่ากินไฟน้อยกว่า สามร้อย กิโลวัตต์ กับ large data center นะ มากกินไฟมากกว่า สามร้อย กิโลวัตต์ แล้วก็ มันจะมี เก้าสิบจุดสี่ เวอร์ชัน สองพันสิบหก กับ เก้าสิบจุดสี่ เวอร์ชัน สองพันสิบเก้า นะครับ แล้วก็ดูว่าผลต่างๆกันเท่าไหร่เนาะ เอาหนึ่งเอา สองพันสิบหก เป็นตัวฐานนะครับ แล้วก็ดูว่า สองพันสิบเก้า นี่มากกว่าหรือน้อยกว่า เหลือบไปดูข้างล่างนี่คือติดลบหมดเลยก็คือ ประมาณว่าค่าที่ยอมให้ได้ของเวอร์ชัน สองพันสิบเก้า อ่ะมันเข้มกว่าไงคือยอมให้ใช้พลังงานได้ไม่เกินเท่าไหร่เนี่ย มันลดลงนะครับคือมาตรฐานมันเข้มขึ้นอ่ะเราก็เลยเห็นค่าว่าไอ้ค่าขั้น อะไรนะค่าสูงสุดที่ว่าจะต้องกินไฟไม่เกินเท่าไหร่เนี่ยมันมันลดลงนะครับ แล้วพอเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ในย่าน ที่เขาบอกว่า สิบสี่ถึงสามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยนะครับสำหรับขนาดเล็ก ส่วน ถ้าเป็นขนาดใหญ่ก็เขาก็เรียงคอลัมน์เหมือนกันนะครับ ของเวอร์ชัน สองพันสิบหก อย่างที่เขาบอกเนาะมันไม่ได้แยก ไม่ได้แยกขนาดของ Data Center เป็น Data Center ใหญ่หรือเล็กนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นเลขเดียวกันเนี่ย เนี่ยระหว่าง เอ่อเวอร์ชัน สองพันสิบหก ขนาดเล็กหรือใหญ่เนี่ยมันมีค่า การกินไฟสูงสุดของระบบเชิงกลเนี่ยเป็นเลขเดียวกันเพราะมันไม่ได้แยกขนาดแต่พอเป็น เวอร์ชัน สองพันสิบเก้า เนี่ยนะครับเราจะเห็นเลขมันแยกขนาดกันเนาะเป็นคนละเลขกันละ นะครับ สังเกตว่าพอเป็น Data Center ขนาดใหญ่เห็นไหมครับค่ามันจะน้อยกว่าเพราะว่าเขามองว่า Data Center ขนาดใหญ่มันก็น่าจะกินพลังงานเรียกว่าแบบ บริหารจัดการได้ดีกว่าเนาะค่ามันก็เลยเข้มข้นกว่าเนี่ย เขาบอกว่าระบบเชิงกลนะ ยอมให้กินไฟได้ไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้าเป็นขนาดเล็กก็ยอมให้กินได้ถึง สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้นะครับ โอเค แล้วก็เนี่ยครับก็เทียบกันอยู่ เนาะ ว่าเอ่อของ สองพันสิบเก้า นี่มันเข้มกว่าสักกี่เปอร์เซ็นต์นะครับซึ่งก็อยู่ในย่าน สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์จนถึง โห หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ โอเค ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศด้วยนะสังเกตซ้ายมืออันนี้เป็น climate zone นะครับตาม ASHRAE นิยามนะครับ อย่างที่บอกว่าศูนย์นี่ก็เป็นแบบร้อนชื้นอย่างเงี้ยนะหนึ่งก็ร้อนนะครับ แล้วก็ เอ่อค่อยๆเย็นขึ้นเรื่อยๆเลขสูงขึ้นก็เย็นขึ้นเรื่อยๆนะครับ A แห้ง B ชื้นนะครับ ศูนย์นี่คือร้อนส่วนอัน ศูนย์ A ก็จะเป็นร้อนแห้ง ศูนย์ B ก็เป็นร้อนชื้นอะไรเงี้ยหนึ่ง A ก็เป็น ร้อนแห้ง หนึ่ง B ก็เป็นร้อนชื้นอะไรเงี้ยไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ส่วน C เนี่ยมันรู้สึกว่ามันจะเป็นแบบว่าติดทะเลอะไรเงี้ยนะครับ แวบไปดูนิดนึงนะครับ climate zone ดูเป็นความรู้ติดตัวไว้นิดนึงว่า ASHRAE แบ่งยังไงผมลองค้นค้นรูปมาให้ละนะครับ เอ่อดูแผนที่อเมริกาก่อนนี่ climate zone เนาะเขาก็จะดูกันแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นโซนหนึ่งมันก็จะ ศูนย์กับหนึ่งอเมริกามันไม่มีเลยนะครับมันไม่มีร้อนเลยเนี่ยมีหนึ่งอยู่นิดเดียวอ้าวผมชี้ไม่ได้ มีหนึ่งอยู่นิดเดียวตรงติ่งฟลอริดาข้างล่างเนี่ยนะครับที่ว่าใกล้เส้นศูนย์สูตรหน่อย ขึ้นมาก็จะ เย็นขึ้นเรื่อยๆนะเป็นเบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่อะไรเงี้ยนะครับ ส่วนเบอร์ห้าก็เย็นขึ้นไปอีกหกเจ็ดนี่ยิ่งเย็นขึ้นไปอีกอย่างเงี้ยนะครับก็จะไล่ไป เห็นไหมครับ ให้ดูแบบนี้แล้วก็ดูคำอธิบายนะครับ ดูคำอธิบายในตารางเมื่อกี้ดีกว่าเสียนะ นี่ thermal zone นะครับ ลองดูคอลัมน์ซ้ายสุด ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ใช่ไหม เห็นไหมครับ ถ้าเป็น ศูนย์ เอ ก็จะเป็น hot and humid อ้าว ผมพูดผิดใช่ไหม A เป็นชื้นนะครับ B เป็นแห้งนะครับ สลับกัน เมื่อกี้ผมพูดสลับกัน ศูนย์ เอ คือ extremely hot and humid ศูนย์ บี ก็คือ extremely hot and dry นะครับ โอเคไหมเอ่อถ้าหนึ่งก็เป็น very hot นะครับ A ก็ hot and humid B ก็ hot and dry อะไรเงี้ย เป็น very hot พอสองก็เป็น hot เฉยๆนะครับ พอสามก็เป็น warm นะครับ ส่วน C เนี่ยมันจะเป็น สาม C นี่มันจะเป็น warm and marine ก็คือแบบอยู่ติดทะเลอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็เอ่อ C A C B นะครับ ก็เป็นผสมละมีทั้งร้อนทั้งเย็นนะครับ บางส่วนของบางช่วงของปีอาจจะร้อนบางช่วงของปีอาจจะเย็นอะไรเงี้ยนะครับ ก็ไล่ไปเรื่อยจนถึง เจ็ด แปด เนาะเจ็ดก็เป็น very cold ไปละแปดนี่เป็นแบบนู่นเลยขั้วโลกนะครับ อ่ะอันนี้เป็นความรู้รอบตัวนะครับ กลับไปที่บทความ อ่านี่ก็ตารางนี้ก็จะให้เห็นว่าถ้าเป็น small data center ขนาดเล็กนะครับ มาตรฐาน สองพันสิบเก้า ก็จะเข้มขึ้นนะครับ แต่ว่าเข้มขึ้นไม่มาก สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ถ้าเป็นขนาดใหญ่นี่ก็เข้มขึ้นมากนะครับ เข้มขึ้นระดับ สามสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ โอเคไหมครับ ตรงนี้ผมแถมนิดนึงเนาะ คืออย่างคราวที่แล้วที่เราพูดค่าอะไรนะ ค่า พี ยู อี ใช่ไหม ที่เราบอกว่า เอ่อ พี ยู อี นี่มันคืออะไรนะ การใช้พลังงานทั้งหมดใช่ไหมครับ all energy ใช่ไหม ส่วนด้วยพลังงานของ ไอ ที ใช่ไหมครับ แล้วเราก็ยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น ไอ้ all energy คืออะไรนะ มันคือ air ใช่ไหมครับ บวกกับ ไอ ที ใช่ไหม ตัวหารจะเป็น ไอ ที สมมุติเราสมมุติตัวเลขง่ายๆว่าถ้ามันใช้ไฟอย่างละครึ่ง เช่นแบบ air ก็ใช้หนึ่งหน่วย ไอ ที ก็ใช้หนึ่งหน่วยเนี่ย นะครับ เพราะฉะนั้น พี ยู อี ก็จะออกมาเป็นสองอะไรเงี้ยนะครับ ไอ้ตัว เอ็ม แอล ซี เนี่ยจริงๆก็คือตัวนี้แหละ เอ็ม แอล ซี ก็คือตัวนี้แหละ เนาะ อ่ะอย่าง อย่างถ้าเราบอกว่า Air ใช้ไฟหนึ่งหน่วยนะครับ อุปกรณ์ ไอ ที ใช้ไฟหนึ่งหน่วย เพราะฉะนั้นเวลาเรามาคิดเป็นค่า เอ็ม แอล ซี มันก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ตัวนี้มันก็เป็นครึ่งหนึ่งของทั้งหมดอะไรเงี้ยนะครับ ทีนี้ลองนึกภาพ เอ็ม แอล ซี กับ พี ยู อี คู่กันไปเนาะ สมมุติถ้าเป็นกรณีที่ เอาอะไรดี เราอยากได้ พี ยู อี ใกล้ๆหนึ่งใช่ไหม สมมุติเราให้ พี ยู อี เป็นสักแบบ หนึ่งจุดห้า อย่างเงี้ย เออ มันจะเป็นไปได้ยังไงบ้างเนาะ หนึ่งจุดห้า เนี่ย หนึ่งจุดห้า แปลว่าอะไร แปลว่า อืม ถ้า หนึ่งจุดห้า นี่อาจจะเกิดจากอะไรนะ แอร์ ใช้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ไอ ที ใช้ หนึ่ง แล้วก็หารด้วย ไอ ที หนึ่ง เนาะ อันนี้ก็จะเป็น หนึ่งจุดห้า ได้ ถ้าคิด เอ็ม แอล ซี จากตรงนี้เป็นเท่าไหร่ล่ะครับเนี่ย ถ้าคิด เอ็ม แอล ซี จากตรงนี้ก็จะเป็น ตรงนี้ใช่ไหม เอ็ม แอล ซี ก็จะเป็น ศูนย์จุดห้า จากทั้งหมด หนึ่งจุดห้า ใช่ไหม ถูกไหมครับ ก็จะออกมาเป็น หนึ่งในสาม หนึ่งในสาม ก็ประมาณ สาม สามเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ย เห็น เห็นมันใกล้เคียงกันไหมครับ เห็นมันใกล้เคียงกันไหม เนาะ ก็แปลว่าไอ้เลขที่เราเห็นเห็นในนี้ ถ้าเราแปลงเป็น พี ยู อี ก็อาจจะอยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้า อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเป็นนี้ก็ยิ่งเข้มขึ้นไปใหญ่ใช่ไหม อาจจะเหลือ หนึ่งจุด สองห้า อะไรเงี้ยนะครับ หรือว่า หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสอง อะไรเงี้ยนะครับ ก็ พูดให้ฟังว่ามันจะได้เชื่อมโยงกันได้เนาะ ระหว่างค่า เอ่อ พี ยู อี กับค่า เอ็ม แอล ซี อะไรเงี้ยนะ มันก็วนๆอยู่แถวนี้แหละครับ พลังงานที่ แอร์ ใช้เทียบกับพลังงานที่อุปกรณ์ ไอ ที ใช้อะไรเงี้ยนะครับ โอเค ลบทิ้ง ลบทิ้งนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะอ่านไม่จบ เดี๋ยวเรารีบไปอ่านให้จบก่อน ลบก่อน โอเค มาดูต่อนะครับ ทีนี้เขาจะไปพูดถึง electrical loss บ้างละนะครับ อี แอล ซี นะ อันนี้เป็นความสูญเสียด้านไฟฟ้านะครับ ก็ แทนที่จะไปดูว่า แทนที่จะไปดูฝั่งการใช้อ่ะ เออ ลองมาดูซิว่าฝั่ง loss จะเป็นยังไงนะครับ ก็ดูได้สองฝั่งอ่ะ คือถ้าจะดูฝั่งใช้ก็ไปดู เอ็ม แอล ซี ถ้าจะดูฝั่ง loss ก็มาดู อี แอล ซี อะไรเงี้ยนะครับ เห็นไหม ผมต้องอ่านต่อเนื่องกัน อ่ะ เขาก็บอกว่าอีกมุมมองหนึ่งที่เขาทำได้ก็คือเนี่ย เขาก็ไปดูว่า ค่า ความสูญเสียในระบบไฟฟ้าเนี่ย ตอนที่มันทำงาน part load นะครับ ทำไม่เต็มพิกัดเนี่ย ประสิทธิภาพพลังงานเป็นยังไงนะครับ ก็คือดูทั้งจังหวะที่อุปกรณ์ ไอ ที เนี่ยมันใช้เต็มพิกัด ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับใช้แค่ครึ่งเดียวนะครับ ไอตัวความสูญเสียทางไฟฟ้าเนี่ยเขาแบ่งเป็นสามส่วนนะครับ ก็มาจาก ระบบไฟฟ้าเข้านะครับ เช่นแบบระบบส่งไฟฟ้าจากการไฟฟ้าขาเข้านะครับ พอเข้ามาปุ๊บก็มาเจอส่วนที่สองก็คือ ยู พี เอส นะครับ Uninterruptible Power Supply รู้จัก ยู พี เอส ใช่ไหมครับ ตัวที่ว่ากันเป็นแบตเตอรี่ครับ ก็คือการไฟดับเวลาไฟดับปุ๊บ ไอ้ตัว ยู พี เอส หรือแบตเตอรี่มันก็ยังจ่ายไฟให้กับคอมพิวเตอร์เราอยู่นะครับอ่ะนี่คือ loss ส่วนที่สอง loss ส่วนที่สามก็จะเป็น loss ในระบบ ไอ ที เองนะครับมี loss ในอุปกรณ์ ไอ ที เองนะครับมีสามส่วนสามจังหวะสำหรับเพื่อเพื่อจุดประสงค์ในการคำนวณค่า อี แอล ซี เนี่ยนะ ค่า threshold ค่าที่แบ่งนะครับ ระหว่างการเรียกว่าเป็น Data Center ขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่เนี่ยเเขาใช้ ร้อย กิโลวัตต์แทนนะครับ คือตอนที่ดูอะไรนะ ดูการใช้พลังงานในระบบเชิงกลน่ะเขาแบ่งกันที่ สามร้อย ใช่ไหมว่า Data Center ขนาดใหญ่หรือเล็ก แต่ถ้าดูเรื่อง loss ของระบบของไฟฟ้าเนี่ย ไปดูเรื่อง loss เนี่ยเขาแบ่งใหญ่เล็กที่ ร้อย กิโลวัตต์นะครับ แทนที่จะเป็น สามร้อย นะครับสำหรับ Data Center ขนาดเล็กนะครับ ค่า loss ในระบบไฟฟ้าของเวอร์ชัน สองพันสิบเก้า เนี่ยจะอยู่ในช่วง สิบเอ็ดถึงสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่ำกว่านะครับ เมื่อเทียบกับเวอร์ชัน สองพันสิบหก ส่วน Data Center ขนาดใหญ่เนี่ย ค่า อี แอล ซี ของเวอร์ชัน สิบเก้า เนี่ย ก็จะต่ำกว่าปี สองพันสิบหก อยู่ แปดถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็คือพูดง่ายๆว่าพอเป็นเวอร์ชัน สองพันสิบเก้า เนี่ย มันเข้มกว่า คือมันยอมให้ loss อะ loss ได้น้อยกว่าเมื่อปี สองพันสิบเก้า นะครับ ปี สองพันสิบหก นะครับ เอ่อ ยอมให้ loss น้อยกว่าเท่าไหร่ก็น้อยกว่า เอ่อ เมื่อเทียบกับปี สองพันสิบหก เนี่ย น้อยกว่า สิบถึงสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สิบเอ็ดถึงสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือว่า แปดถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็แต่ว่าไอเดียก็คือเกณฑ์มันเข้มขึ้นนั่นแหละ เอ่อ แล้วก็อ่ะ เอ่อ ไอการปรับค่าพวกนี้นะ ก็สะท้อนให้เห็นว่าไอประสิทธิภาพของระบบป้องกันไฟดับเนี่ยนะครับ เอ่อ ยู พี เอส เนี่ยมันดีขึ้นนั่นแหละ พออุปกรณ์มันดีขึ้นเราก็ตั้งเกณฑ์ให้เข้มขึ้นได้เนี่ยนะครับ ไอเดียก็เป็นแบบนั้น ลองดูว่าจากตาราง Table สอง ใช่ไหม อันนี้ดูค่าการใช้งานของระบบปรับอากาศ ลองมาดู Table สาม ดูว่ายอมให้ loss นะ ในระบบไฟฟ้าเนี่ยสูงสุดได้ไม่เกินเท่าไหร่นะครับ เหมือนเดิมเขาก็ทำตารางเทียบ small กับ large นะครับ แต่ว่าคราวนี้แบ่งกันที่กินไฟ ร้อย กิโลวัตต์นะครับ มี เก้าสิบจุดสี่ นะครับ เวอร์ชัน เอ่อเดี๋ยวนะเวอร์ชันสองพันสิบหก เทียบกับ สองพันสิบเก้า นะครับ ค่า diff ก็เนี่ยเห็นว่าติดลบก็แปลว่าของ สองพันสิบเก้า อ่ะ เกณฑ์เกณฑ์สูงสุดมันต่ำกว่านะมันก็เลยติดลบนะครับ อันนี้แบ่งเป็นอะไรบ้างเนี่ย single feed กับ dual feed แล้วก็อันนี้ก็คือ single feed แบบไม่มี ยู พี เอส นะครับ ส่วนอันนี้เป็น dual feed แบบมี ยู พี เอส นะครับ ก็เอาเอาตามตรงก็คือผมไม่รู้ว่า single feed กับ dual feed คืออะไร แต่ว่าแล้วเขาแบ่งเป็นอะไรอีกเนาะ แบ่งเป็นตอนที่โหลด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพิกัดกับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพิกัดนะก็แบ่งเป็นสองบรรทัด เนี่ยเขาก็ยอมว่าให้ loss ในระบบอะ loss ได้ไม่เกิน ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็พอปี สองพันสิบเก้า ปุ๊บก็เลยเข้มขึ้นนะครับ ยอมให้ loss น้อยลง สิบเอ็ดถึงสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ พอเป็นขนาดใหญ่นะครับ พอเป็น Data Center ขนาดใหญ่ เอ่อเขาก็ของปี สองพันสิบเก้า จะเข้มขึ้น แปดถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ใหญ่เล็กเนี่ย อันนี้ range range ของค่ามันก็คล้ายๆกันนะระหว่างขนาดเล็กขนาดใหญ่ มันไม่เหมือนค่า เอ็ม แอล ซี ข้างบนใช่ไหมครับ ที่ว่าพอเป็น range ของขนาดเล็กอ่ะ มันอยู่ในย่าน สิบ กว่าถึงถึง สามสิบ แต่พอเป็น Data Center ขนาดใหญ่นู่นเลยอยู่ถึง สามสิบ ไปจนถึง ห้าสิบ หกสิบ นู่นนะครับ ก็คือในแง่ของการใช้พลังงานในระบบปรับอากาศเนี่ยมันก็เข้มขึ้นได้เยอะ แต่ว่าพอเป็นมองในแง่ของ loss อ่ะก็จะเข้มขึ้นได้ไม่ไม่เท่าไหร่นะครับเนาะก็เทคโนโลยีมันก็น่าจะสุดอะไรประมาณนี้แหละนะครับ เราอ่านกันถึงตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เนาะเดี๋ยวคราวหน้าเนี่ยจะไปดูเรื่องนี้ครับ energy modeling คือการทำแบบจำลองด้านพลังงานเนาะที่ว่าทำแบบจำลองด้านพลังงานเนี่ยนะครับ เพื่อมาดูว่าเออมันเป็นไปตาม standard เก้าสิบจุดหนึ่ง กับ standard เก้าสิบจุดสี่ หรือไม่นะครับ ตัว Appendix G เนี่ยเป็น Appendix หลักเนาะเป็นภาคผนวกหลักของ เก้าสิบจุดหนึ่ง ที่จะบอกว่าระบบต่างๆ ระบบชนิดต่างๆเนี่ยมันจะมีเกณฑ์ขั้นขั้นต่ำด้านประสิทธิภาพพลังงานเท่าไหร่นะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาต่อกันคราวหน้านะครับ